กำลังจะพังนะฮะสำหรับ
ใช่มันเอาง่ายทฤษฎีที่เตรียมมามันอาจจะใช้ไม่ได้แล้ว
การบุก ครับ
มันอาจจะต้องใช้ลูกบ้าลูกยิง
แผนที่
นะครับว่าสวิตช์ออกจากทีมไปทีมจะดีขนาดนี้ นะครับผม
พี่ก็ไปว่าเขาเขาก็ไปได้ดีแหม
มันดูอยู่ทางบ้านมันเนี่ยมันก็พิมพ์
คนซ้ายสุดพี่วันนี่หว่า
inbox มาผมอยู่
ไม่มันอยู่ไม่หรอยังมันมาเอ้า
ผมไม่รู้เอาผมเห็นเขาแล้วเขามาแต่ผมไม่รู้เขากลับมาหรือยังเขาเขาพิมพ์
ยังยัง
inbox หาผมอยู่ว่าเอเอดิพี่วันนี้นี่
ยังยังเขาอยู่กับเอ็กโคเวอร์ข้างบน
อ้าวเหรอ
น่าจะ
อ่ามาดูเกมกันต่อครับ
แอคแทของเราครับต้องการอีก win เดียวครับเพื่อที่จะชนะไปก่อนหนึ่งต่อศูนย์แผนที่ครับ
ครับ
แล้วกรูมดูกรูมครับโอ้โหดันมาลึกเลยครับกรูมแล้วระเบิดทิ้งไว้โอ้โหเลซันโดเกือบหลบไม่ทันแล้วบัฟฟี่นี่เลือดเหลือนิดเดียวครับ
นี่เนี่ย เนี่ย เนี่ยคือการจะหยุดการเล่นแบบนี้ก็คือต้องมีคนแบบกรูมอย่างเงี้ยคือกล้าเล่น กล้าเล่นแล้วแม่น
ครับ
นะฮะคือขู่อ่ะนี่ไง
นี่อะกรูม
นี่ไงคือ
แล้วกรูม เอ ยูจีระยะนี้สองคิวรวดครับกรูม
อะไรล่ะ โอ้โหกรูมบอกอะไรนักหนาล่ะฮะ
อุ้ย
เฮ้ย
เอ็ดวินทำอะไรอ่ะ อยู่ข้างหลัง
เอวินบอกถ้าน้องอย่างเงี้ยพี่ก็สบายใจ
ครับผมแล้วกรูมครับเก็บสามคิวรวดครับบัฟฟี่โดนไปอีกหนึ่งแล้วตรงกลางก็มายัดจากกรูมครับโอ้
เอาละครับ ace แรกของทัวร์นาเมนต์หรือเปล่าน้องกลูมครับและเดินมาจังหวะนี้ ace ครับเก็บห้าคนของกลูมครับ
ไปเลยฮะโอ้ ไปอำเภอเลยครับน้องกรูมฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูไอ้กูมีตะโกนใส่ห้องข้างด้วยไอ้เหี้ย
จังหวะนี้ ace ครับเก็บห้า
เฮ้ยเป็นเหี้ยอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ace แรกของทัวร์นาเมนต์หรือเปล่าน้องกลูมครับ
ไปเลยฮะ
และเดินมาจังหวะนี้
เฮ้ยแม่มือพี่แบงค์พังวะเนี่ยไอ้เหี้ยมือพี่แบงค์หักวะเนี่ย
ace ครับ
นี่นี่เชื่อกูตะโกนด้วยเฮ้ย เฮ้ยคนดู ไอ้ไอ้กูมันตะโกนว่าอะไรวะ ไอ้กูมันตะโกนว่าอะไรวะคนดูเอาใหม่ดิ
เอาครับเอสแรกของทัวร์นาเมนต์หรือเปล่าน้องกลูมครับ
ดูใหม่ดิดูใหม่ดิ ไอ้แม่
และเดินมาจังหวะ
ไอ้แม่มือแบงค์หักวะเนี่ยสัตว์
เอส
นี่ไอ้เหี้ยไอ้แม่ดูไอ้กูม แม่สัตว์โตว่าเหี้ยวะ
เอาละครับ ace แรกของทัวร์นาเมนต์หรือเปล่าน้องกลูมครับและเดินมา
ไปเลย
แม่
จังหวะนี้ ace ครับเก็บ
เย็ดแม่ดิ เหี้ย กูมันตะโกนว่าอะไรวะ เฮ้ยมันตะโกนว่าอะไรวะ ใช่มาดี้เหรอ เย็ดแม่
ครับ ace แรกของทัวร์นาเมนต์หรือเปล่าน้องกลูมครับ
ไปเลยฮะโอ
และเดินมาจังหวะนี้ ace ครับเก็บห้าคน
้
มาดี้เดี๋ยวมาดี้เดี๋ยวไปเป็นเหี้ยอะไรอย่างเงี้ยวะ เดี๋ยวแม่ต้องถามแล้วต้องถามไอ้กลุ่มอะไรเนี่ย อันนี้คือแชมป์เหรอ
ของกลูมครับ
ไปอำเภอเลยครับน้องกลูมฮะจังหวะนี้
โอ้โหแจ้งเกิดโอนามิยิ้มแบบเขินๆว่ากลูมทำไมมึงไม่เล่นอย่างนี้ตั้งแต่แรกๆถ้า
ให้กูเหนื่อย
เห็นแม่
เล่นอย่างนี้
ทำไม
ซาเวียดาคงไม่ต้องมาถึงตรงนี้ดูครับกลูมครับเก็บห้าคนในวินเดียวครับแจ้งเกิดเลยครับน้องกลูม
ไม่แล้วแล้วเมื่อกี้ผมตลกก็คือเอ็ดวินจับคู่เล่นคู่กับน้องกลูม
เออตะโกนว่าอะไรวะ
ฮะ
แต่ให้กลูมดันมาเล่นข้างหน้าและคนเดียว
แล้วตัวเองอ่ะหลบตุ๊ดอยู่
เออ เชี่ยเอ้ยกูมันร้ายว่ะ เออมือกระดูกพี่แบงค์ล้าวจริงหมูตีช็อตเมื่อกี้กูว่าสุนอยู่อ่ะพี่แบงค์สุนอยู่อ่ะย้อนดูใหม่ย้อนดูใหม่
มาครับเคาน์เตอร์เอจากกลูมแล้วคาราเบลติดเกียร์อยู่ข้างใน
ลมไฮไลท์พี่ บี ดับเบิลยู ซี เหรอ
ต่อกลุ่มแล้วนะแล้วนะครับแล้วกลุ่มหลุดเข้ามาจังหวะนี้แล้วดูเดินต่อกลุ่ม กลุ่มมาไหลมาพร้อมสโป๊กกระโดดกระโดดยิงยังเอาตัวรอดกลับมาได้ครับสำหรับกลุ่ม
นี่ฮะจังหวะและช่วงโอกาสอยู่ครับเอสอ้าวแล้วดูเอสกลูมแหม่แล้วล้าไปโดน headshot เก็บด็อปเปอร์ไปก่อนครับอีกด้านหนึ่งเราดูยิงทิ้งไว้ของกลูมเมื่อกี้ระยะไกลปืนคู่ครับ
โดนลาสไปนะครับแล้วกลุ่มหยิบเอสซีมาบอกใครก็ได้ประเทศไทยฮะโอ้โหอาเชเลียนบอกหน้าสั่นไปดีไหนบอกโอเอไงเพื่อนประเทศไทย
ไกลปืนคู่ครับ
โดนลาสไปนะครับแล้วกลุ่มหยิบเอสซีมาบอกใครก็ได้ประเทศไทยฮะโอ้โหอาเชเลียนบอกหน้าสั่นไปดีไหนบอกโอเอไง
มาว่าไง
นี่มันกู
มาพี่มามา
อ่าเชิญมาเชิญมาเฮ้ยกลุ่มพี่สงสัยว่ะ
พี่
เนี้ย
ไปไม่ถูกทางเหมือนกันนะเจอแบบนี้
เนี้ยมึงตะโกนว่าอะไรวะ <laughs> ตอนนี้มึงเก็บห้าเสร็จอะคุยก็มาดิอย่างเงี้ยเหรอ
คุยอะไรมาดิไอ้ซอส
ใช่เหรอ
เออผมด่าเหมือนเมื่อก่อนนะ
ใช่เหรอไอ้เหี้ย
พี่เดียเป็นคนสอน
เชี่ยปัก
ยิงได้ด่าไปเลย
เชี่ยปักดีดีว่ะ นี่ไอชิปไอชิปปี้ แต่สู้พี่แจนเจอคนเราไอเดมไม่ได้หรอก
สมัยพี่บีแต่ก่อนที่พี่ไปเชียร์เองออฟไลน์แรกๆนี่แบบว่าไปดูแล้ว ไฟขึ้นเลย
คนดูเอาจริงป่ะไอ้เหี้ยชิปไอ้เหี้ยชิปตายเดมมันก็ตะโกนยัดแม่
เออพี่เจจนพี่เจต้องบอกกูให้เบา
ไอ้ไอ้ไอชิปไอชิปตอนตอน
ตะโกนคุย
แถมประเทศไอ้เหี้ยชิปมันก็ตะโกนคนดูามันมีคลิปอยู่นะถ้าสมมติช่องไม่เนี่ยโอ้โหไอ้เหี้ยชิปก็ตะโกนไอ้ชิปลุกเลยอ่ะ
ถ้
เกมแห่ง
ไอ้ปากดีเหมือนไอ้ชิปเปล่าบอกเลยคนดู ไอ้เหี้ยอย่างรั่วเลยวะ
ใครแพ้นั้นก็ต้อง
เว้ยแล้วก็มาเด้
การแข่งไบเทคอะตั้งอยู่ข้างบนได้ยินเสียงทุกอย่างอะ
แม่มีมีหันมีหันไปด้วยนะไอ้เหี้ยขนาดเป็นห้องปิดเนี่ย ไอ้กูมถ้าไม่ถ้าไม่มีห้องปิดมึงเดินไปต่อยเขาปะเนี่ย
มันได้ยิน
เชี่ย
ได้ยินมันได้ยินห้องมันได้ยินห้องได้ยินหมด
เชี่ยโคตรเก่าอ่ะ
บัฟแบบทะลุออกมาเลยเสียงอะคุยควายทะลุออกมาหมดอะ
แม่
ตอนนั้นมันยังไม่มีกฎห้ามด่าไงเขาเลยด่ากันเละหมดอะ คนชนะเท่านั้นที่จะได้ด่าไง
เออเอ้ยเดี๋ยวได้แข่งพับจีกูด่ามั่งไอ้เหี้ยมาดิ
ทางนั้นให้มอนเออก็รู้อยู่
<laughs>
คน
เอาคอง
คนแพ้คนแพ้ก็ต้องนั่งเก็บใจต่อไป
เฮ้ยไม่เป็นไรไอ้ที่มอนเสียงดังไม่เท่าผมหรอก
เสียงดังสุดในร้าน
ผมหรอก
เสียงดังสุดแต่ว่าพูดไม่หยุดด้วยทุกเกมไอ้เหี้ยมอนอ่ะ ไอ้สัตว์ เหี้ยในตั้งนานเพิ่งจะได้แบบนี้
ชื่อว่าอะไรหมายถึงชื่ออะไรหรอ
อะไรวะ
ถามโดนทีเก้าศูนย์จะปวดหัวคือปืนใหม่เหรอ
บัฟกันตายเออ ตัดบัฟกันหูฉีก
ชื่อคีย์ว่าอะไรไม่รู้ว่ากุมเก็บห้ามั้ง
แต่แข่งไบเทคแม่งมันทุกงานเลย
search กุมเก็บห้า
เออไวเทคปีที่พี่ไปเชียร์ไอปีล่าสุดก่อนที่จะเลิกแข่งอ่ะ โคตรมันอ่ะ
งานไหนก็ไม่มันเท่าพารากอนหรอก
ช่องพี่ชนพี่ซน
บิ๊กเฟสบิ๊กเฟส
คืออะไรพี่ซนผมไม่รู้จักคือชื่อซนเลย
การการที่พวกพี่บอยไปด้วยใช่ไหมการนั้นอะ
เออเออ มันไอ้เหี้ย
โยนั่งเก่งกับขี้แตกถามพี่เดชดิตอนคนแข่งอะ เสมอแล้วเสมออีก
มัน เออวัดกันบินต่อบินอ่ะเออเก็ต
ไม่ต่างกันเลย
ไม่เคยแข่งเฮี้ยสุดก็เคยที่งานนั่นแหละงานลีกอะ เสมอเฮี้ยเสมอเฮี้ยเลยขนาดนั้นวะ
พี่จะโทษใครก็โทษด็อปเปอร์ดิ
แล้ว แล้วกาลิกาลินกาลินากาลิน่า
ทันทันครับทันครับ
แม่งแบบปิดแอร์ทุ่มหนึ่งเอ้ยหกโมงอะไอ้เหี้ยแกเสร็จทุ่มครึ่งไอ้สัตว์ร้อนชิบหาย
ไม่รัด
ถ้าพี่จะโทษใครงานก็ต้องโทษด็อปเปอร์อะ
แอร์แบบแบบบอกยอมเธอะเพื่อนยอมเถอะยอมมันไปเถอะให้มันไปเถอะ